ผู้หญิงที่ไม่ค่อยหลับและเหงื่อออกบ่อย ลองกินพุทราไร้น้ำตาลนี้สักหนึ่งเดือน หลังจากที่สามีของเธอรู้ ก็กินเองทุกวันวันละสองสามชิ้น ต้องโทษภรรยาที่ซื้อมาไม่พอ หลายคนเริ่มรู้จักและกินวอลนัทอินทผลัมนี้มากขึ้น เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง โดยเฉพาะทานตอนท้องว่างเช้าและเย็น อิ่มและมีคุณค่าทางโภชนาการ ดังนั้นรีบไปตุนเพิ่มในขณะที่มีกิจกรรมเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ วัตถุดิบทั้งหมดล้วนคัดสรรอินทผลัมแดงและเมล็ดวอลนัท สร้างสรรค์อย่างประณีตโดยช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ เนื้อสัมผัสที่นุ่มและกรอบจะอร่อยเป็นพิเศษ มีรสหวานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่มีเพียงรสหวานของพุทราแดงเท่านั้น ไม่มีการเติมน้ำตาลซูโครสทดแทน เด็กผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ทานได้อย่างมั่นใจ อุดมด้วยโปรตีนวิตามินธาตุเหล็กและสารอาหารอื่นๆ ผู้หญิงที่รักความงาม บางทีฉันอาจจะไม่เคยกินมันเลยในชีวิต เป็นพายวันที่แสนอร่อย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำนวนสามร้อยท่านวันนี้ หนึ่งแพ็คน้อยกว่าค่าเครื่องดื่ม มาซื้อเลยตอนนี้
Cut, cut, cutting it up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 .